ครับ วันนี้ก็อยู่กับสายชนคนบ้านๆครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่เลาะๆแถวบ้านอยู่ในสวนครับ เมื่อคืนผมเจาะไผ่ครับ เจาะน้ำเอามากินเพื่อสุขภาพ น้ำไผ่มีประโยชน์อย่างไรก็เพื่อนๆก็ ศึกษาดูครับ ทาง YouTube ก็ได้ทาง Google ก็มี ว่ามีประโยชน์อย่างไร ซึ่งน้ำไผ่เนี่ยผมเจาะมา2 ปีแล้วครับ ส่งลูกค้าแถวบ้าน ละแวกบ้านใกล้ๆ จากปากต่อปากครับ นี่ครับ ผมเพิ่งเริ่มเจาะครับ เพราะว่ามันแล้งมานานแล้วครับ น้ำไผ่นี่ไม่ใช่ว่าจะออกง่ายๆนะครับ ถ้าอากาศไม่เย็นจริงๆ ความชื้นไม่พอ เขาก็จะไม่ออกครับ เขาจะไม่ไหล ต้องอากาศเย็นๆ มีความชื้นพอประมาณ เขาก็จะไหลให้ครับ ลมแรงก็ไม่ออกครับ อุณหภูมิร้อนๆเขาก็ไม่ออก ก็ไม่ไหล ถ้าอากาศเย็นๆก็ ประมาณนี้ครับต่อกอ เป็นน้ำที่สะอาดครับ เป็นสมุนไพรตั้งแต่ดั้งเดิมครับ ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง ครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้ครับ20 กว่าลิตรครับ เตรียมบรรจุเพื่อนำไปส่งลูกค้าครับ น้ำไผ่นี่ผมเจาะมา2 ปีแล้วครับ จนแถวบ้านเขารู้กันหมดแล้วครับ เรื่องสรรพคุณว่าเป็นอย่างไร ในห้างเขาก็มีขายครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะครับในห้าง ของผมนี่สดๆจากสวนเลยครับ วันต่อวัน ไม่มีค้างครับ เพื่อนๆแถวบ้านสนใจก็ได้เลยครับ ที่ Facebook ของสายชนแสนเพื่อนครับ หรือว่าสายชนคนบ้านๆครับ สั่งได้ครับ เราจะเจาะให้แบบสดๆเลยครับ วันต่อวัน ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ พาเพื่อนๆมารับความรู้พอประมาณครับ พูดมากก็เสียเวลาเปล่าครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ